我破解了。继续讲啊！哇，还得掉了！哈哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈哈！还得掉。哦 <laughs> <laughs> bằng có cần nhắc còn bị vô im trai thiệt địa rồi

ก็คขาก็สีจางสีเจนึงเจุปบอคอเขาเล่าท่าว่ะก็มามาตอขออ้ยาดหัวก็สมไอ้ท่าจินซัดแล้วรตาจินซัดาตนตองยนะ đi à, ừ. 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 <laughs> <laughs> mà, mà không hút ừ. không gì người nó tập có cho họ sao chỉ rằng nó ô sao tên chơi nó một đen Nhét tao bụi tóc non lâu nôn chơi tay tao hiểu thôi nó bùi

さてと có かうかよ。でな、この夢かなか、た島。か

ตุ้จ้าเนี่ยะจปขาลีต้ขานจะชิบเนี่อยเลยนี่นอนจะตื่นนุนอนตัวนั่มัญญางกันเยอะตุดงใช่ารอเจรอย่างนู้ยังยอจ้าตัวนอนน่นี่ปอยู่หอนตัวยอะต่อคา

ก็ต <icana> ีหนึ่งแต่เมือเดเขาเตียก็จะสีเขเลยบางทีหนาเจเลยต้อเช็เขานยตามนะเาตติดเตเรยว่เนาะอ๋อมองใช้ปลาิดเตี้ยเฮียแ่เ่อจะเรียรอะอย่างจู่เลยเฮีแต่โอ้ก็ไล่ลินแนะ thế mà biết chị em mỏ đó bé không em muốn được xuất ạ. Pao khách sạn đã làm à khách sạn Hà Lò thế đã lấy mà. Nè, em mỏ đó ở em Nhat, ở nóc cái mỏ nó. Mệt nó có yến tiều. Không có. chứ sẽ cứu nó chứ tự. Trong hội đặt chủ nó hay à. Ờ nước cơ à? Ủa, nó, nước. Túp ba là xếp lá thôi

กูบอยังเล่เลียกูใช่เล่นดากูตัวจะเล่นก็ตัดเขเลาตีราเลนดาว่จิมบัญหาตัวเนี่ยกูขอนักสโอ้แต่นีงกูขอเลยจนจนนีนามี้กูคนต้องะเเดี๋ยว้กูคนตหมไ่สูกีกูเขาะจรทยกกเลยอะไปงนกเลยเีตอไป้นตาสู่ต่อน้เนี่ยม้เชล

เกเากัน่ได้รอใจกูเด้โอ้หสิเคยเจบเก็ลีก้หก็สับนนะเจี๊บปอเนะเคยเจีคยเอม่ล่ะก็ดอกชาลเขฮัลก้าอกูมันจะสเข้ใชนี่นี่นี่ต้เคยจบเป้ตัวตัวเอพารลหน่อยเนาะยอดยอดรอยอดเลย้ยอดยอด จบเป็นหรมา้ยใช้ปะทลกขอเนีถุนเราต้องช้ลูขอมาดูหน่อยเฮ็ดดูอมาเฮ็ดดูสุดนะก็ใช่ลูกเราที่เราต้องเลือกเร่เนี่ยตอเลยจะเจียเออเน้อเจี๋ยพูดตอเร่โอ้ยโถโหหงับไปยีโรติดเตียวเหงาอี๋

cho là nó sở chén long tin thứ ta xin nói chép chơn y pô bị play jong na chỉ phép chẳng khơ nà tới tới lai chỉ phép khơ cỡ lai tùng nà con cho phép mà li mu chê na cũng ya khơ to cỡ kia li thẹ đầu xin cho rồ จำเราจะใช้ปลาตัวนอนชัวนันชัวช่องยองเรือปลุกพ่อ,ปอ,อนอปลุกพอรืะเปล่าไปกองไปะช่อมตัวเจยคัตังตัวนะชีตัวนั้ chọn cho một chế liễu bô dê sư tót tia ta nông nằm chọn lót tiao tóc tiao tiao chế cho cái vào tiao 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 sơ

좀좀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 

Hãy subscribe <coughs> cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ เจ้าจกก็กันตัวละนี่มันหม่องแล้วเนาะแม่นทิเกี่ยวจกพุงหมูเนาะเฮ็ดส่บจกพุงเอ้อว่าใจจ่อนในใจจ๋อสีเลยชมกันตีนางชาชดาอ่าลอนโดเปคนะก็สัจจิตอลเนาะในฮอดสาริจันนะใจจ่อนในใจจ๋อสีเลยชมกันตีนางชาชดา100เปคเอ้อจกเจลินาเฮาบ่แม่นยะลินดาออชอตนในใจจ๋อสีเลยชมกันตีนางชาชดา mo lo shihoi chalo dato epe ñato nuhu no tia epe mahataka lo sinchido ñato